เราก็สามารถเอาชนะจีนไปได้ เราก็ไม่อยากจะเชื่อตัวเองเหมือนกันว่า เราจะสามารถเอาชนะได้แต่วันนี้เราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากมากๆเลยนะคะที่เชียร์เราวันนี้เป็นไงคะปังมากแบบไม่แบบสับแม่ไม่ได้คิดว่าจะชนะเลย แต่ว่าชนะนะคะ แล้วก็เขาก็เล่นดีเขาก็ตัดเราสุดฤทธิ์เขาก็พยายามที่จะทำลายเกมรุกของเรานะคะ ส่วนวันนี้เราก็ทำออกมาได้ดีนะคะ เพราะว่าทุกคนเล่นดีมากๆแล้วเขาก็เล่นดีด้วยขอขอบคุณแฟนนะคะ ขอบคุณแฟนที่ไทยนะคะที่คอย support เราตลอดแล้วเต็มที่มากขอบคุณมากเลยค่ะบ๊ายบาย See you next week.
ขอบคุณทุกคนมากๆเลย ขอบคุณเราด้วยขอบคุณตัวเองด้วย
ขอบคุณสตาฟขอบคุณโค้ชขอบคุณนักกีฬาที่ ฝึกหนักเขาเรียกว่าอะไรอะ work
Work hard
hard
play very hard
ใช่ก็ต้องขอขอบคุณในความอดทนของทุกคนมากๆค่ะวันนี้ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆจากทางบ้านเลยค่ะที่เป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้พวกเราเชียร์ต่อไปนะคะ อีกสองสนามสู้